นะครับพวกตัวเงินตัวทองเนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวเฮ้ย <laughs> เอาก็ขอสวัสดีชุมชนคนเลี้ยงตัวเฮีย <laughs> อันนี้มันไม่ใช่เฮียนะอันนี้มันกบดูมาอุ้ยอุ้ยกบจะสวบนิ้ว <laughs> จิปงเป็นยังไงบ้างลูกพี่ฮะนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย ลูกพี่อุ้ยอุ้ยลูกพี่ไม่ได้ใจดีนะวันเนี้ยเฮ้ยไปโหดมาจากไหน <laughs> อุ้ยพองสู้โอ้โหป้าเดี๋ยวเราไปเอาน้องตัวเงินตัวทองแล้วก็กิ้งก่านะครับมาแช่น้ำอาบแดดกันดีกว่าวันนี้ อันดับแรกเราต้องแยกไอ้นี่เลยไม่งั้นโดนเพื่อนงับแน่นอน หุยลูกพี่ เอา bearded dragon ไปก่อนดีกว่าไหม bearded dragon มังกรเข่าพุ่นแล้วดูชื่อมันนะครับผมชื่อยังโหดนะแต่กลัวกบ กลัวไหม เฮ้ยดูนี่นี่นี่อุ้ยดูท่าทางเฮ้ยสวัสดีลูกพี่เฮ้ย จะสวบกันหรือเปล่าวะฮะ มันไม่เหมือนเบียดอ่างนะนี่จิปงเลยนะ นี่ไล่เบาแล้ว เฮ้ยไม่กลัวซะด้วย ตัวต่อไปก็คือนี่เลย savanna monitor โอ้โหดูหน้าตาลูกพี่นี่เป็นไงงับได้งับสวบได้สวบตัวเนี้ยโอ้ยแต่ว่าแขนมันดูดิตะมุตะมิมากเลย <laughs> ลงไป นี่โอ้ยนี่กบดูดูดูหุ้ย กบเตรียมจะสวบเลยเมื่อกี้ นี่เชื่อผมเหอะอีกหน่อยพวกนี้กลัวกบกบไล่กัดหมดแหละ เฮ้ย พวกมึงเก๋ามาจากไหนมึงรอดู <laughs> เอาอีกตัวนี่โลติมาโอ้น้ำสะอาดมากเลยไม่มีอึไม่มีฉี่โอเคออกมา นี่ตัวเฮีย ไอเฮียโอ้โหตัวเงินตัวทองนะครับตัวนี้ ตัวเฮียของแท้เลยนะครับผมปะ เราจะเอาน้องตัวเฮียไปเล่นน้ำรวมกับกบนะครับผมแล้วก็ savanna monitor แล้วก็มีกิ้งก่าด้วยนะวันนี้มังกรเขานั่นเองนะครับผมเอาลงไปโรติมะ เฮ้ยโรติมะลงไปลูกพี่ เฮ้ย โอ้ยอุ้ยมันเกาะแน่นมากเลย มะปล่อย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 อ่ะลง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 เฮ้ยจะเกาะทำไมเนี่ยโอ้ยกลัวกบแล้วนี่กบอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยกลัวกบจริงด้วย <laughs> เมื่อกี้มันกลัว เอายังไงเอายังไงดูดินี่อุ้ยดูทรงดูทรงเนี่ย เฮ้ย อุ้ยดูทรงแต่ละตัว โอ้ดูจีบิตะตัวนี้ชื่อจีบิตะนะครับผม bearded dragon มังกรเขา โอ้เป็นไงเนี่ย เฮ้ยพองสู้เลย โอ้ยโคโดโมะ savanna monitor ตัวนี้ชื่อโคโดโมะนะครับผม <laughs> กลัวอย่างเดียวจะไปไหนเนี่ยแขนขาก็สั้นๆนะ เนี่ยมาหาลูกพี่โรติมะเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยทะเลาะกันนะกับโรติมะนะไม่กัดกันอยู่ด้วยกันได้นะครับสองตัวนี้ ใช่ไหมโคโดโมะส่วนมากเอาจริงๆนะครับพวกตัวเงินตัวทองเนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวเฮ้ย <laughs> เอาโคโดโมะโคโดโมะขึ้นไม่ได้ไอหมาไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งรอด้วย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  อุ้ยโอ้โคโดโมะขึ้นไม่ได้นะขาสั้นแล้วอะโรติมะไปแล้วนะครับผมขึ้นเอาตัวรอดเป็นยอดดีเลยกลัวกบอะไรเนี่ยไอ้กบปีศาจเนี่ย พี่ปองนายโหดขนาดไหนเนี่ยฮะตัวเฮียยังกลัวเลยโอ้โรติมะเสียศักดิ์ศรีมากเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> ทั้งตะกัวทั้งตัวเฮียนะครับผมไหนโอ้โหเสียศักดิ์ศรีเกิดมาเป็นตัวเฮียกลัวกบ พวกนายเนี่ยโอ้ดูโคโดโมะสงสารเลยโคโดโมะเอ้ยเอ้าเราจะมากัดเราทำไมเนี่ย เห็นผมเนี่ยไอเนี่ยกัดผมทุกคนเชื่อไหม กัดทุกอย่างนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไม่กลัวผมเลยเจอผมไล่สวบแต่เจอกบวิ่งหนี เฮ้ยอะทำไมนายเก่งแต่กับเราเนี่ย ปะโต้เห็นมนุษย์ใจดีแล้วไม่กลัวนุษย์แต่เจอกบเข้าไปนี่กลัวกบ <laughs> โอ้ยวงแตกเลยนะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมอะ มานี่ดิไอ้จิปงโอ้ยไปเลยโรจิมะไปเลยโอ้ย เอามะโอ้โหปล่อยแป๊บเดียว ปล่อยมะไปแป๊บเดียวมะเข้ามาขี้ในกล่อง โอ้ยขี้ข้างนอกก็ไม่ได้นะเป็นที่ปลอดภัยใช่ไหมเราต้องอึในห้องน้ำอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยโรจิมะเอ้ยมานี่เลยมานี่เลยลูกพี่ โอ้โห เพิ่งจะทำความสะอาดไปนะครับผมปวดขี้ปุ๊บเข้าไปขี้ในกล่องผมก็ต้องกลับไปทำความสะอาดใหม่อีกรอบนะครับในกล่องเนี่ย เฮ้ยดูมันกลัวกบกัดมากขนาดนั้นอ่ะอุ้ยดูนี่เป็นไง กบส่งสัญญาณมึงอย่าลงมานะเดี๋ยวกูสวบมึงนะ <laughs> เฮ้ยโรติมะเอาตัวรอดเป็นยอดดีโอ้ยทุกคนดูดิเหมือนกบกำลังคุมอ่ะเนี่ยอุ้ยโคตรเก๋า เฮ้ยระวังโดนกบสวบนะเสียศักดิ์ศรีนะหนูนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปเอาโคโดโมะหน่อยดีกว่าไหมโรติมะ เอาโคโดโมะมาว่ายน้ำให้ดูหน่อยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นโคโดโมะสักเท่าไหร่เลยช่วงนี้ โอ้น่ารักมากเลยนะ นี่อุ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำหน่อยลูกพี่อุ้ยใจเย็นใจเย็นจะไปไหนเนี่ยเอ้าเลยวิ่งไปหากบเจอกบแล้วทำไงคูกบอุ้ยคูด้วยเก่งจังเลยอุ้ยวิ่งเลย <laughs> ก็นึกว่าจะเก่งนี่นึกว่าจะเก่งโอ้โหแต่กลัวกบเอาไปแล้วไปแล้วเจอกบอีกแล้ว <laughs> มานี่มาเดี๋ยวเอาโคโดโมะไปเก็บก่อนนะครับผมกลัวจริงกลัวจังนะ เฮ้ย ทำไมนายกลัวอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ กบยักษ์นี่เป็นปีศาจในบ้านไปแล้วนะครับผมมาจีบิตะมา เอาไปเก็บก่อนเลยดีกว่านะครับ ดีเป็นไงโรติมะฮะเป็นยังไงบ้างเพื่อนนายหนีไปหมดแล้วเหลือนายแค่คนเดียว นายจะสู้มันไหวไหมฮะ นู่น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 โอ้ยมันห้าวมากเลยนู่น <laughs> ไอ้ห้าวเบอร์2นะเนี่ยนี่เดินมาเลยเห็นไหม เฮ้ย นี่จิ้งเหลนน่ากินจังเลยเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่าฮะโรติมะเราไม่ใช่มังกรนะเราเนี่ย โอ้โธ่ มีทุกอย่างดูดิ มีทั้งเล็บ มีทั้งหาง มีทั้งฟัน โอ้ยแต่กลัวกบซะงั้น ไหนไหนเช็คหน่อยเช็คหน่อย นี่กรงเล็บยางแหลมมาทุกคน ควรที่นี่มีเลือดนะครับ ดูฟันดูฟันเนี่ยกรามก็ยังแข็ง หางก็สมบูรณ์โอ้โหฟาดทีนี่มีกระอักนะครับ แต่ว่ากลัวกบ กบเห็นตัวเหี้ยเป็นจิ้งเหลนไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ เห็นเป็นจิ้งเหลนไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้าเห็นเป็นจิ้งจกนี่ยุ่งเลย ใช่ไหมลูกพี่ เนี่ยไหนดูดิลูกพี่ เก๋าขนาดไหนเนี่ยโอ้ยพองสู้เลยอุ้ยนี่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 เป็นไง โอ้โห เป็นตาบีไม่ขี้แตกจังเลย <laughs> อุ้ยดูมัน ไอ้จิปงเอ้ย แหมเกามันมือมากเลยทุกคนอุ้ยอุ้ย ต้องระวังมือด้วยนะสวบทีนี่มีฮาเลยนะ <laughs>